สวัสดีครับ หลายท่านอาจรำคาญที่ผมพูดยาว ก่อนเข้าเรื่อง <coughs> เอาเป็นว่าต่อไปนี้ผมจะไม่พร่ำอะไรให้ยืดยาว แต่จะเข้าเรื่องเมืองผีดิบตอนที่สิบเอ็ดเลยนะครับ เปิดฉากแรกด้วย รถยนต์นั่งสีบรอนซ์ทองราคาล้านเศษ เป็นรถที่มีอยู่คันเดียวในอำเภอทิวสน ผู้ขับขี่เป็นหนุ่มรูปหล่อสะโอดสะอง ผิวค่อนข้างคล้ำ ตำแหน่งแท้จริงของเขาเป็นเพียงภารโรงของราชการหน่วยหนึ่ง ที่ตั้งสำนักงานอยู่เป็นเอกเทศในที่ดิน บนเนินริมคลองทิวสน เดิมทีเขามีรถมอเตอร์ไซค์หนึ่งร้อยห้าสิบซีซี และสีรถที่เขาชอบใช้ก็คือสีบรอนซ์ทอง ซึ่งเขาคงถือฉลุฉลกว่า สีทองคือสีแห่งความมั่งคั่งร่ำรวยหรูหรา ความจริงแค่ที่เขามีรถมอเตอร์ไซค์ขนาดใหญ่ ก็นับว่าหรูหราเกินหน้าภารโรงเช่นเขาอยู่แล้ว เพราะแม้แต่ข้าราชการระดับปลัดอำเภอ ก็ยังขับรถมอเตอร์ไซค์แบบแฟมิลี่คันเล็กๆมาทำงาน แต่เมื่อประมาณสองปีมานี้เอง ที่ฐานะของเขาเปลี่ยนไปโดยฉับพลัน และเขาหันมาใช้รถยนต์นั่งสีบรอนซ์ทอง ขับฉุยฉายขี่กลายอยู่ในอำเภอและจังหวัด เดิมทีเขาปลูกกระท่อม อยู่ในสวนป่าหลังเขา พอร่ำรวยเขาจึงมาปลูกบ้านสวยงามราคาเป็นล้าน อยู่บนเนิน ติดคลองทิวสน และต่างเห็นกันว่า ทุกๆกลางเดือนและสิ้นเดือน เขาจะขับรถยนต์เข้าไปตามโรงเรียนต่างๆซึ่งคนที่เขามักจะไปติดต่อด้วยก็คือบรรดาครูผู้หญิงสาวๆมีเรื่องซุบซิบเกี่ยวกับความร่ำรวยของเขา เมื่อใครๆต่างเห็นว่าอยู่ๆเขาก็รวยเกินปกติว่า เมื่อเขาร่ำรวยเกินหน้า เจ้านายในสถานที่ราชการที่เขาทำงานอยู่ เขาจะยังเป็นภารโรงของหน่วยราชการอยู่ทำไม เขาน่าจะลาออกแล้วให้คนอื่นที่ยากจนกว่ามาทำงาน ส่วนเขาก็สบายใจไม่ต้องให้ใครเป็นเจ้านายสั่งการ ทว่า เขาก็ยังทำงาน และควบคุมดูแลอาคารสถานที่และบ้านพักทุกหลังในบริเวณสำนักงานแห่งนั้น แม้ว่าวันๆดูเหมือนเขาจะไม่ได้ทำอะไร เพราะแต่ละวันเขาจะจ้างคนอื่น ไปคอยปัดกวาดเช็ดถูปิดเปิดประตูในหน้าต่าง หรือว่ารดน้ำต้นไม้แทนเขาตลอด บางคนจึงให้ความเห็นว่า เขายังทำราชการเพื่อจะเอาเกราะ ไว้ห่อหุ้มตน เกราะคือการมีเจ้านายไว้กุมหัว ความน่าสงสัยเกี่ยวกับความร่ำรวยของเขา คนทั่วไปมีสิทธิ์พูดได้เพียงกระซิบเช่น สงสัยว่าจะค้ายาเสพติด แต่ที่เขาต้องการให้ทุกๆคนพูดออกมาดังๆและเขาอยากจะให้พูดถึงเสมอๆคือ เขาได้เลขเด็ดหวยล็อก เขาถูกหวยทุกงวด จนมีเงินกว่าธนาคารยี่สิบสามสิบล้านและมีที่ดินมากมายหลายแห่ง ด้านครูสาวจิราพัฒน์ หนึ่งเดือนที่ผ่านมาเธอได้รู้จักและสนิทสนมกับครูในโรงเรียนทุกคน แต่ต้องยกเว้นครูกิ่งแก้วรัตติการ กับเพื่อนเพื่อนครูสาวของครูกิ่งแก้วอีกสี่คน ที่จิราพัฒน์ไม่กล้าไปใกล้ชิดสนิทสนมด้วย และสาเหตุที่จิราพัฒน์ต้องพาตัวออกมาอยู่ห่างๆครูกิ่งแก้วและเพื่อนเพื่อนของเธอก็เพราะ ชายหนุ่มรูปหล่อเจ้าของรถเก๋งสีบรอนซ์ทองคันดังกล่าวนี่แหละ คือทุกๆสิบห้าวัน ในเวลาประมาณเก้านาฬิกา นายหนุ่มผิวคล้ำจะต้องขับรถเก๋งมาจอดที่หน้าอาคาร ไม่ห้องป สี่ ก อาคารไม้หน้าห้องป สี่ ก แล้วก็จะมีครูกิ่งแก้วออกมาต้อนรับ จากนั้น ครูเพื่อนๆของครูกิ่งแก้วอีกสี่คนก็จะมาหานายผิวคล้ำคนนี้ อาคารหลังนี้มีห้องอยู่หกห้อง เป็นอาคารไม้ชั้นเดียวปลูกสร้างมานาน ก่อนที่โรงเรียนจะได้รับงบประมาณ สร้างอาคารใหม่เป็นตึกสองชั้น คณะครูส่วนหนึ่งจึงพากันย้ายห้องขึ้นไปอยู่บนตึกเพราะโอ่อ่าสวยงามและสะดวกสบายกว่า แต่ก็มีครูบางคนที่ไม่อยากจะย้ายห้องขึ้นไปอยู่บนตึก เพราะเห็นว่าอยู่ในอาคารไม้เดิมๆก็สะดวกก็สะดวกสบายดีอยู่แล้ว ทั้งครูใหญ่ก็ไม่ได้เข้มงวดกวดขันว่าทุกชั้นจะต้องย้ายขึ้นไปอยู่บนตึก ครูคนแรกที่ไม่อยากย้ายห้องขึ้นไปอยู่บนตึกคือ ครูสุดเฉลียวหญิงไม้อายุห้าสิบ สอนประจำชั้นป สาม ขอ เธออ้างว่าอายุมากแล้วไม่อยากเดินขึ้นลงตึกสูงขาแข้งไม่ค่อยดี จึงขออาศัยอยู่ในห้องของอาคารเรียนเดิมที่ยังใช้ได้ดี ตอนที่ย้ายห้องกันนั้น ครูสายสมรอดีตครูประจำชั้นป สี่ ขกำลังท้องแก่เธอไม่อยากขึ้นตึกลงตึกจึงสมัครใจที่จะอยู่ห้องเดิม ส่วนครูอรไทยซึ่งมีอายุแก่กว่าจิราพัฒน์สองสามปีสอนชั้นป สาม กก็เป็นอีกคนหนึ่งที่สมัครใจอยู่อาคารหลังเดิมด้วยเหตุผลคือวันไหนหรือชั่วโมงไหนเธอมีธุระก็สามารถที่จะมากวาดห้องให้ครูสุดเฉลียวครูแก่ห้องป สาม ขสอนแทน ส่วนครูกิ่งแก้วให้เหตุผลกับครูใหญ่ว่า เธอเป็นครูฝ่ายพยาบาลต้องอยู่ใกล้ห้องพยาบาล ด้วยเหตุที่ห้องพยาบาลยังต้องจัดไว้ในอาคารหลังเก่า ทุกครั้งที่นายหนุ่มผิวคล้ำ ขับรถเก๋งสีบรอนทองเข้ามาในโรงเรียน จิราพัฒน์จึงเห็นนายหนุ่มผิวคล้ำไปคลุกอยู่กับครูกิ่งแก้วในห้องพยาบาล จิราพัฒน์ไม่อาจจะทราบว่านายหนุ่มนั่นกับครูกิ่งแก้วมีความสัมพันธ์ต่อกันฉันใด แต่การที่ทั้งสองต่างเข้าไปอยู่ด้วยกันนานๆในห้องพยาบาลซึ่งปิดประตู มันทำให้เธอพลอยรู้สึกไม่อยากเข้าใกล้คนทั้งสอง ดังนั้นเมื่อนายหนุ่มผิวคล้ำมาหากิ่งแก้วที่ห้อง จิราพัฒน์จะคอยหลบทั้งครูกิ่งแก้วและนายหนุ่มผิวคล้ำบ่อยๆเข้าก็เหมือนกับว่าเธอมีเรื่องโกรธเคืองกับคนทั้งสอง แรกๆครูสาวจิราพัฒน์ไม่ทราบว่านายหนุ่มผิวคล้ำชื่ออะไร ได้ยินแต่ที่ครูกิ่งแก้วเรียกว่าคุณไวย แล้วก็เลยได้รู้จากครูกลุ่มครู ของครูสุดเฉลียวอันมีครูไฉไลครูวิชัย และครูอนันต์กลุ่มที่ไปนั่งกินข้าวกับข้าวมังสวิรัติด้วยกันว่า เขาชื่อเต็มๆว่าวยเวทนะ และนายวยเวท พยายามอย่างยิ่งที่จะมาตีสนิทหรือหาโอกาสพูดคุยกับจิราพัฒน์ มีหลายครั้งที่นายวยเวท เสร็จธุระจากที่มาหาครูกิ่งแก้วก็จะมายืนดูเธอสอนเด็กอยู่ที่ประตูห้อง อาจารย์เพิ่งย้ายมาหรือครับนายวยเวทเคยทักทายจิราพัฒน์ในวันหนึ่ง เสียงทักทายของนายวยเวท ทุ้มนุ่มและต่ำลึก จิราพัฒน์ฟังเหมือนเสียงที่พูดมาจากที่ไกลๆไม่ใช่เสียงจากคนที่ยืนอยู่ใกล้ตัว ค่ะดิฉันเพิ่งย้ายมา จิราพัฒน์ตอบไปโดยมารยาท อาจารย์เป็นคนที่นี่ใช่ไหมครับ นายวยเวทถามอีก ค่ะบ้านดิฉันอยู่ตรงถนนใหญ่ปากทางที่จะเข้ามาโรงเรียนนี่เองค่ะ ทางเข้ามาเปลี่ยวนะครับผมว่า ค่ะแต่พ่อมารับมาส่งทุกวัน ถ้าไม่รังเกียจวันนี้กลับไปกับรถของผมดีไหมครับพอดีผมมารับอาจารย์วิยดาอาจารย์สาวิตรีอาจารย์มายุรีและอาจารย์อรไทยออกไปข้างนอกอ่ะ ขอบคุณค่ะแต่ดิฉันไปไม่ได้หรอกค่ะเพราะพ่อมารับทุกวันอยู่แล้ว จิราพัฒน์บ่ายเบี่ยงและหลังจากวันนั้นเธอก็พยายามหลบหน้าไม่อยากเห็นหน้าและไม่อยากคุยกับเขา วันหนึ่งจิราพัฒน์จึงได้ยินเสียงกิ่งแก้วพูดกับนายไวยเวทว่า มันถือว่ามีแควนเป็นปลัดอำเภอ มันไม่คบกับคนอย่างเราเราหรอกมันจองหองนะ ทว่าในทุกๆครั้งที่นายไวยเวทขับรถยนต์เข้ามา จะต้องมาคลุกอยู่กับครูกิ่งแก้วในห้องพยาบาล เพียงลำพังสองคน แต่พอออกไปจะมีครูวิยดาครูสาวิตรี ครูมายุรีและครูอรไทยออกไปด้วย ซึ่งจิราพัฒน์ไม่ทราบว่านายวยเวทพาครูสาวๆไปนั้นไปทำอะไรที่ไหน จิราพัฒน์คอยหลบเลี่ยงนายวยเวท และคณะครูในกลุ่มของครูกิ่งแก้ว แต่จะไปใกล้ชิดสนิทสนมกับกลุ่มครูไฉไลครูสุดเฉลียวครูอนันต์และครูวิชัย ข้อนี้เองที่ทำให้กิ่งแก้วและพวกแสดงความรังเกียจ หาเรื่องด่าว่า และแสดงตนเป็นปฏิปักษ์กับจิราพัฒน์ทั้งต่อหน้าและลับหลัง วันนี้เมื่อนายวยเวทมาหาครูกิ่งแก้วที่ห้อง เมื่อทั้งสองคุยกันข้อความหนึ่งจากครูกิ่งแก้วก็หลุดมาเข้าหูจิราพัฒน์ กิ่งเกลียดไอ้พวกที่ดัดจริตทำเป็นนักบุญถือศีลกินเจนี่จังมันคงคิดว่าจะทำให้มันโด่งดังมีคนสนใจมันนะสิคอยดูเถอะกิ่งจะต้องจัดการให้ได้ ทำให้จิราพัฒน์สะดุ้ง เพราะครูที่ถือศีลกินเจในตอนนี้นอกจากครูสุดเฉลียวครูใจไลครูอนันต์ครูวิชัยแล้ว ก็มีเธออีกหนึ่งที่เพิ่งจะกินกับเขาเพราะหลวงพ่อกิติยาแนะนำว่า ถ้าจะให้ทุกคนปลอดภัยจากผีดิบ ไม่ว่าจะเป็นผีดิบประเภทใดให้ถือศีลห้าและกินอาหารเจหรืออาหารมังสวิรัติจะไปทำอะไรเขาได้อะเสียงนายวยเวทพูดพร้อมหัวเราะเบาๆ ก็ทำอย่างที่พี่ไวยทำกับกิ่งอยู่นี่แหละ พวกกินเจเราทำอะไรเขาไม่ได้หรอก เราเอาของเขามาใช้ไม่ได้ด้วยเว้นแต่เราจะทำให้เขาเลิกเจเสียก่อน เฮ้ พอหรือยังล่ะกิ่งเพลียๆแล้วนะ อีกหน่อยนะอีกนิดเดียว จิราพัฒน์ไม่ได้ตั้งใจที่จะแอบฟังคนทั้งสอง แต่เยอะแต่เนื่องจากเด็กๆในห้องของเธอ พากันนั่งเงียบราวกับนัดกันไว้ ตั้งแต่ที่นายวยเวทกับครูกิ่งแก้วพากันเข้าไปในห้องพยาบาล จึงทำให้ทุกๆคนรวมทั้งเด็ก ได้ยินเสียงที่สองคนคุยกันแบบรู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้าง คนทั้งสองจะทำอะไรกันเธอไม่รู้ แต่เด็กๆอาจจะคิดเลยเถิด ดังนั้นเด็กโก้งสองสามคนที่นั่งอยู่โต๊ะแถวหน้าจึงพากันซุบซิบแล้วทำท่าบุ้ยบ้ายไปที่ห้องพยาบาล ซุบซิบอะไรกัน จิราพัฒน์แกล้งแต่ตีสีหน้าขรึมดูเด็ก เด็กๆจึงพากันก้มหน้าทำงานต่อ และจิราพัฒน์รู้สึกอายจนต้องลุกเดินไปหลังห้อง เพื่อจะได้ไม่ต้องได้ยินเสียงอู้อี้ระหว่างชายหญิงทั้งสองแต่แล้วเสียงตัดพ้อต่อว่ากันอย่างไม่เกรงใจว่าเด็กจะได้ยินก็ดังมาจากกว่าห้องติดกันนั่นอีก บอกว่าพอแล้วก็พอได้นะจ๊ะ ฉันเพลียแล้วนะ จะให้ฉันไม่มีแรงเดินหรือไงเสียงครูกิ่งแก้วพูด ฮ่า <laughs> เด็กๆในห้องของครูจิราพัฒน์พากันปล่อยเสียงฮา ซึ่งก็มีผลทำให้เสียงจากในห้องติดกันเงียบลง และครูใหญ่ๆต่อมาครูกิ่งแก้วก็มายืนตีสีหน้าบึ้งตึงอย่างโกรธแค้น และพร้อมที่จะเอาเรื่องอยู่ที่หน้าห้องอยู่ที่หน้าประตู ห้องของชั้นป สี่ขอ หน้าตาที่เคยเปล่งปลั่งของครูสาวตอนนี้ซูบเหมือนไม่มีเลือด ชั่วช้าบัดซบ ทำไมเธอสอนให้เด็กแอบฟังฉัน กิ่งแก้วด่าอย่างไม่เกรงใจ ไม่มีใครแอบฟังเธอเลยนะ จิรพัฒน์พูดด้วยเสียงราบเรียบไม่สนใจคำหยาบคายจากปากของกิ่งแก้ว ไม่แอบฟังแล้วเมื่อตะกี้เด็กห้องเธอหัวเราะอะไร กิ่งแก้วตวาดแหว เด็กๆมันได้ยินเสียงเธอพูดกับคุณไว้แกก็หัวเราะ ฉันจะไปห้ามการได้ยินของเด็กๆได้ไง เธอควรจะระวังอย่าพูดอะไรให้เด็กมันได้ยิน จิราพัฒน์พยายามสะกดกลั้นอารมณ์ที่ถูกด่าฟรีๆจิตใจต่ำทรามคิดแต่เรื่องลามกฉันกับคุณไวยไม่ได้ทำอะไรแบบที่เธอคิดมีหน้าพอคุณไวยมาหาฉันทีไรเด็กห้องนี้เงียบทุกทีเธอสอนให้เด็กแอบแอบเด็กๆแอบฟังฉันเลวบัดซบทั้งครูทั้งเด็ก กิ่งแก้วไม่ยอมลดละ จิราพัฒน์รู้สึกร้อนขึ้นมาเหมือนกัน ที่อยู่ๆก็มาถูกด่าโดยไม่มีความผิด เธอกัดริมฝีปากกักห้ามความโกรธ ตั้งใจว่าให้กิ่งแก้วระบายความโกรธออกมาให้พอ เมื่อกิ่งแก้วหยุดแล้วเธอจะอธิบายให้ฟังว่าที่เด็กเงียบนั้นเธอไม่ได้สอนหรือชี้นำอะไรทั้งสิ้น แต่การกระทำของคนทั้งสองต่างหากที่ทำให้พวกเด็กๆพากันนั่งเงียบเอง กำลังจะอธิบายก็พอดีครูสาวพลพรรคของกิ่งแก้วสี่คนเดินมาที่หน้าห้อง คุยอะไรกันอยู่หรือจ๊ะ ครูอรไทยถามโดยไม่ได้สังเกตสีหน้าของคู่กรณี จะมาชวนจิไปเที่ยวกับเราวันนี้ครูใหญ่ไม่อยู่เราไปเที่ยวตลาดกันเถอะจิ อย่าคร่ำเคร่งกับงานนักเลย ปลายแถวอย่างเราทำไปก็งั้นๆไม่ได้ดิบได้ดีอะไรหรอกคนที่จะดิบได้ดีต้องพวกที่อยู่อำเภออยู่จังหวัดโน่น ขอบคุณค่ะที่มาชวนแต่ขอให้จิได้อยู่ที่โรงเรียนเถอะ จิไม่ค่อยชอบนั่งรถยนต์ จิขี้เมารถ จิราพัฒน์ ก็อ้าง อย่าไปชวนให้เสียเวลาเลยออนเขาไม่ไปกับเราหรอกเธอไม่รู้หรือรายเนี้ยเขาพวกยายแก่สุดเฉลียวยายนางแม่ชีใจไร เขาไม่ไปกับพวกเราหรอก เราไปกันเถอะสาวิตรีพูด หรือ ทำตัวเป็นยายแก่พันปี อย่างครูอย่างยายสุดเฉลียว และนางชีไฉไล สาวทึนทึกนั่นอีกคนแล้วหรือ น่าสงสารนะคนพวกนี้วิยดาว่า เมื่อเดินมาถึงที่รถเก๋งสีบรอนซ์ทองของนายวยเวท ที่จอดรออยู่ กิ่งแก้วพูดขึ้นกับเพื่อนๆว่า ตะกี้ยายนั่นมันแอบฟังฉันกับคุณไว้ ถ้าพวกเธอไม่มาขัดจังหวะฉันกะจะหาเรื่องซัดมันอยู่ทีเดียว หรือ ทำไมเธอและคุณไว้ไม่ระวัง ปล่อยให้มันได้ยินได้เห็นการกระทำของเธอได้ไง เดี๋ยวงานของเราเสียหมด นี่ฉันกะจะถอยโตโยต้าแคมรี่ในเดือนสองเดือนข้างหน้านี้อยู่แล้วด้วยอรไทยพูด ทำไมไม่รีบจัดการให้มันเป็นพวกเราวิยดาถาม ยังไม่มีโอกาสเดี๋ยวรอเองหน่อยเถอะกิ่งแก้วพูด วันนี้พวกเธอไปกับคุณไวยนะฉันไม่ไปด้วย เมื่อตะกี้คุณไวยเอาของฉันไปมากฉันเลยเพลียเพลีย งั้นฉันก็ไม่กลับมาโรงเรียนอีกแล้วนะเสร็จธุระกับคุณไวยที่บ้านแกฉันก็จะไปหาของฉันเหมือนกันอรไทยพูด เสียดายนะ ที่ของเด็กๆใช้ไม่ได้ไม่งั้นละก็สบายไม่ต้องไปออกแรงหาสาวิตรีรำพึง หลังจากรับประทานอาหารกลางวัน ที่ร้านอาหารเจแมวในตลาดทิวสน ปลัดบุญยฤทธิ์ก็ขับรถออกตระเวนไปเรื่อยๆ จากตำบลโคชุมซึ่งเป็นตำบลที่ผู้คนส่วนใหญ่ประกอบอาชีพปลูกสับปะรดเลี้ยงสัตว์ ทำสวนปาล์มมะพร้าวน้ำหอมและทำสวนยางพารา แล้วขับต่อไปยังตำบลทะเลสาบ ซึ่งเป็นตำบลที่มีสวนผลไม้เงาะทุเรียนมังคุดลองกอง ขณะที่ขับรถจักรยานยนต์ผ่านเขาช่องกรวด ที่ที่คนร้ายชอบเอาคนมาฆ่าทิ้ง ปลัดหนุ่มก็สวนกับรถเก๋งสีบรอนทองของนายวยเวท แต่เนื่องจากรถคันนั้นติดฟิล์ม กรองแสงเขาจึงไม่รู้ว่ามีใครอยู่ในรถบ้าง ปลัดหนุ่มพลันนึกเป็นห่วงครูสาว เพราะเขารู้จัก เพราะเขารู้จักชายเจ้าของรถยนต์นั่งคันนี้เท่าๆกับที่คนในตลาดอำเภอรู้จัก ว่าชายเจ้าของรถมีตำแหน่งแค่ผ่านโรง แต่ขับรถยนต์ราคาแพงกว่ารถยนต์ประจำตำแหน่งของผู้ว่าราชการจังหวัด นั่นยังไม่ใช่ปัญหาเพราะประชาชนทุกคนย่อมมีสิทธิ์ตามระบบประชาธิปไตย ใครจะวางตัววางตนอย่างไรก็ได้ตามฐานะความสามารถและรายได้ ของแต่ละคน แต่มันมามีเหตุให้ต้องสงสัยและชวนเพ่งเล็งก็ตรงที่ว่า ทุกครั้งที่เขาไปที่สำนักงานเกษตร เขาไม่เคยเห็นนายคนนี้ทำหน้าที่อะไรบนสำนักงานเลย ดังนั้นนายคนนี้ทำงานอะไรกันแน่ ไปร่ำรวยมาจากไหนมีธุรกิจหรืออาชีพอะไร และอีกอย่างที่เขาสงสัย นายวยเวทมีการไปมาหาสู่คุกคีอยู่กับ นายแสงและพันตำรวจตรีวิเวก ที่น่าจะมีนี่น่าจะเรียกว่าเป็นคนของพันตำรวจตรีวิเวกคนหนึ่งด้วย ความตั้งใจ ความตั้งใจแรกที่คิดว่าจะคอยจะค่อยเข้าไปหาครูสาวที่โรงเรียนตอนโรงเรียนเลิกจึงเปลี่ยนเป็นขับมอเตอร์ไซค์มุ่งหน้าไปที่โรงเรียนประชานุกูลในบัดนั้นทันที เขาจอดรถจักรยานยนต์ที่หน้าอาคารไม้ตรงกับห้องปสี่ขอ ที่ครูสาวจีราพัฒน์สอนแล้วเดินขึ้นไปบนยกพื้นหน้าอาคาร แต่เมื่อโผล่หน้าเข้าไปในห้องที่เด็กๆนั่งเรียนกันที่เด็กๆนั่งเรียนกันเงียบเด็กคนหนึ่งคงจะ เป็นหัวหน้าชั้นจึงรีบบอกนักเรียนทำความเคารพ นักเรียนทุกคนพากันลุกพรึบ ปลัดหนุ่มก้มศีรษะรับแล้วพูดว่าสวัสดีครับ พลางยิ้มน้อยๆให้นักเรียนแล้วพูดเชิญนั่งลงได้ครับ คุณ คุณครูจิราพัฒน์อยู่ห้องโน้นครับเด็กคนที่เป็นหัวหน้าชั้นบอกและชี้มือไปที่อีกห้องติดกัน ปลัดบุญยฤทธิ์จึงเดินผ่านมาอีกห้องเป็นห้องปสี่ก ซึ่งไม่ใช่ห้องที่ครูสาวเคยสอนก็เห็นจิราพัฒน์กำลังสอนอยู่ในห้องนี้ คุณจิถูกเปลี่ยนให้มาสอนห้องนี้แล้วหรือครับปลัดบุญยฤทธิ์ถาม ไม่หรอกค่ะ ช่วยสอนแทนครูกิ่งแก้วเขา ครูกิ่งแก้วก็ออกไปธุระข้างนอก จิราพัฒน์ตอบ ความจริงจิราพัฒน์ไม่ได้รับการขอร้องจากใคร แต่เธอเห็นเด็กถูกทิ้งให้อยู่ว่างเธอสงสารเด็ก และบ่ายนี้ห้องเรียนสี่ห้องไม่นับห้องของครูกิ่งแก้ว ก็ถูกทิ้งให้ว่างไม่มีครูสอน ซึ่งคงไม่พ้นครูอนันต์ครูสุดเฉลียวและครูวิชัย ที่จะต้องเข้าไปช่วยดูแลสอนแทน เพราะขึ้นชื่อว่าเด็กไม่ว่าจะระดับชั้นไหนถ้าไม่มีครูอยู่ในห้อง ยากนักที่จะทำให้เขาอยู่ในความสงบ ไม่วิ่งพล่านโวยวายหรือทะเลาะทุบตีกัน ครูที่ทนดูไม่ได้จึงต้องเข้าไปช่วยสอนให้ทุกครั้ง ให้คัดให้เขียนให้เรียงความให้วาดรูป เล่านิทานให้เด็กฟัง ก็ดีกว่าให้เด็กอยู่กันเปล่าๆครับสำหรับตอนนี้ก็ขอจบลงที่ตรงนี้ก่อนนะครับถ้าชอบก็โปรดกดไลค์กดแชร์และติดตามได้ ใน YouTube พันชุมพรหรือ Facebook ไพบูลย์พันเมืองนะครับขอบคุณครับ